เขี้ยลม
เจ้าก็พยานของพงหนาปลาไผ่เนาะ
โอ้ย กะสิคุบผัวนั่นล่ะบ่คุบไผดอก เอา
เฮ้ย โอ้ย <laughs> งู
ฮะ
งู
งูหยัง
งูหลามงูหลาม
โอ้ยโอ้ย
งูหลามจังไหนบ่แม่นงูหลามใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เป็นยังล่ะ
ไล่ๆนี่บ่แม่นงูหลามฤาษีฤาษี
ฤาษีโอ้ยสวัสดีฤาษี
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะอันนั่งไล่ซ่าอยู่นี่ไม่ออกคำข่อยใช่ไหมเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เอา
มันเป็นไผมาแต่ใสมาจังหยังมาถามหาหยัง้มาเฮ็ดจังไหน
โอ ยเนาะกัด ได้ยินซายินลือเนาะปูเนาะ
ขออนุญาตเด้อ
เออ
สินครับ
ว่า
ไม่แพ้ยายา
มีอาคม
แล้วบ่ทันเฒ่าปานนั้นจะเอิ้นปู
เอา
พี่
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 ฤาษี
พี่
เออบ่ทันเฒ่าปานนั้น
เอาพี่ฤาษีก็ได้
เออ
ได้ยินสื่อเสียงเรียกน้ำ
อ่ะ
ดัง
ดัง
ว่าสามารถเฮ็ดคนเฮ็ดหยังเสกอาคมมาหยังก็ได้
อ่ะ
ก็เลยสิมาขอผู้ขา กับเมียนี่พากัน
สิมาขอเลขบ่
แม่นอยากได้ลูก
ฮะ
อยากได้ลูก
อยากได้ลูก
เอาจ้า
เอาเว่าตรงๆเนาะปูเนาะ
เออเอา
อ่ะ
พี่
ก็คือพากันเฮ็ดเบิดแล้ว
เออ
อ่ะ
เฮ็ดหยัง
สร้างสีกไม้ มากระทืบโล่ง
เออ
อ่ะเสือ11 โตก็กินแล้วอ่ะ
เออ
เอาหมดแล้วเด้หมายถึงว่าโหนสลิงโหนหยังก็เฮ็ดเบิดแล้ว
อ๋อ
เอา
บ่ได้ลูกไหมปู
ว่าแม่นเจ้าเรื่องทานึงบ่ค่ะ
เออ
เล่าไปบอกเล่าไป
ท่าไหน
เฮลิคอปเตอร์
งานเท่าบ่เคยจะเถื่อ
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ ถ่ายเฮลิคอปเตอร์
เจ้าคือบ่เคยได้ยิน
มันเป็นยังไงเถ่า
เอาเด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่
มุนลึงครึงลึงครึง
เคยได้ยินเลยเท่า
มุนลึงครึงลึงครึง
เออ
เจ้าอยากหูบ่
ท่าเฮลิคอปเตอร์
แม่นค่ะ มันเจ้าบ่เฮ็ดบ่ท่านี่
โอ้ยปูอันเรื่องท่าน่ะหมวดผมเฮ็ดเบิดแล้ว
ว่า
หมายถึงว่านั่นนะท่าเฮลิคอปเตอร์กับว่าเขาเคยเฮ็ดหรอกแต่ว่าหมายถึงว่านั่นท่าต่างๆก็เฮ็ดเบิดแล้วสร้างสีกไม้อุ้มแตงบักเขือบักขามบักพร้าวบักสีดาบักแตงโมเฮ็ดมาแล้ว
เฮ็ดเบิดแล้ว
อยากได้ของดีน้ำปู
แม่นล่ะปู
เฮ็ดเบิดสวนสุแนวแล้วแต่ว่าหากบ่ทันได้ลูกอยู่
ปู แมนปูได้ลูกได้หลานหลายปูมีแม่หลาย
โอ้ย
ก็อยากได้น้ำปู
บ่แม่นเมีย
เอาบ่
แม่ออกคาม
เอาเอาโอ้ย
ย่ามข่อยเมาข่อยสิล่มแม่ออกเพิ่นค้ำไว้
โอเคโอเคบอกคุย
มาแต่ขวางแต่ไก่เอาว่าซั่นว่าสิกินน้ำซ่าจักหน่อยสักก่อน เอาน้ำซ่าให้ใจเย็นสักก่อนเดี๋ยวสิให้ดอก
สิพาเมียของเคียได้บัดนี้
นะ ขวดละ600พอเด้อ
อีลีบ่ปู
อะ
เอาอีลีบ่
เอาอีหลี กินน้ำซ่าสักก่อนจังสิเว้าสู่ฟัง
กินน้ำซ่าเรามันสิดีดองดองกลับไปได้เลย
อ่า อ่า
มันสิสู่คนค่ะ
อ่า
ให้พ่อกินผู้เดียว
อ่า แล้วน้ำมันบ่แม่นน้ำมันต้องใส
เอาอีลีบ่ปู
น้ำมันต้องใสกว่านี้บ่คือจังได เออเอาอ๋อของโปรดค่ะ เป็นจังไหนล่ะน้อย เขาท่าบ่น้อย นี่แหละ ฤาษีมักบ่มมา30 ปี
เอาไปรีสอร์ท
ได้ลูกกับบัดนี้ล่ะ
ไปรีสอร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าบ่ท่านได้ของดีเลยพ่อ
เดี๋ยว
เอา
ว่าพื้นของดีนี่
ว่า
เจ้าต้องอย่าลืมนะ คันฤาษีให้แล้วเจ้าต้องตับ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 หนาใส่ซองหนักๆหนา
โอ้ยมีเป็นถัง
อันเบาเรื่องเงินทองนะมีเป็นร้อยไรพันไร
เงินทองหรือที่ดิน
ที่ดินเงินทองก็มีเป็นร้อยเกียน ใส่ไว้บ่เบิด
โอเค เอาคันเจ้าว่าจังสันตกลงปกใจเจ้าอยากได้ของดีเพื่อสิเฮ็ดให้เจ้ามีลูก
มันอยู่ใส่บัดนี้
อ้าวบ่ยากจักบิดตัว ฟังเด้อหน่อยเอ้ยทั้งสอง ให้เจ้าเนี่ยเขาไปหลังอาสม ไปเก็บเอาหวานตูบูบ
เท่า
หวานตูบูบนี่ไปต้มเส้นน้ำหอมกิน
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
และก็อย่าลืมเด้อ
ไปจกเอาเลยเท่า
เก็บเอาลูกหินวิเศษอยู่หัน เสี่ยวจักก้อนก็เก็บเอา เอาหวานไปต้ม เอาลูกหินวิเศษไปบูชาเจ้าสิได้สมใจปรารถนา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 
แม่แล้ว
โอ้ยแมนบ่ปู
ใช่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 
สาธุเด้อขอให้เป็นแบบนั้นขอให้ได้ลูกได้เต้าพ่อได้สืบนอแท้เนาะ
มาแล้วเท่า12ลูก
เอา
นั่นละเก็บรักษาไว้ให้ดีลูกแก้ววิเศษ
โอ้เจ้าก็จะเป็น
เอา
เก็บเอาหลายเนาะ
อยากได้หลายเนาะ
เอาไปจักหน่วยละหัน เอาไปจักหน่วย โอป่า
12
มาเอาไปหลาย
เอา
เอา
เอาเก็บไว้ดีๆแน่
แม่ก็อยากได้หลายๆสิ
เอา
มานั่งทางนี้บัดนี้มานั่งทางนี้
เอาไปไว้ นั่งบ่ได้ สิน
เดี๋ยวคอยสงสัยอย่างหนึ่ง
เลิศเหลือเกิน
มูเจ้ามายางปลาเจ้าคือแต่งตัวจังสี่เมียเจ้าคือแต่งเลิศเล่อแท้
เอาเมียเป็นคนผู้ดีเนาะ
โอ้ยว่ามันสิไปเส้นท่านห้าขวดสู
บ่แม่นผู้ผัวตัวบอกค่ะพี่สี
เออ เอาข้าสันกาฤาษีไหวพรไหวไส้ให้เจ้า
แมน
ได้ลูกสมใจปรารถนาเด้อบัดนี้เด้อ
เอาสิได้ไปจากปูได้บัดนี้
ไปตัว
เอาซ่องให้เพิ่นแม่เฒ่า
ละของได้ดี ละของได้ดี เอามาสิ
อ๋อ ปาด เอา เก็บไว้เฮา
และได้ของดีอ่อนๆศิลาจรนอจากปู
โชคดีเด้อ
จากฤาษี
โชคดีเด้อสอง
ใส่สุนีเมียหัก เจ้าศึกหนักเมื่อแรงนี้
จัดเลยเฒ่า
เจอศึกหนักเมื่อแรง
อย่าลืมทาตนคือนะคะ
ถ้าตนคือก็มี
เฮลิคอปเตอร์พร้อมเด้อค่ะ
นี่แหละมองเส้นไหน
เอาเฝ้าเฝ้าเฒ่า
เอาไปเฮา
สองผัวเมียได้เข้ามาหาโดยองค์ปู่
รีสอร์ทพุ่นละรีสอร์ทมองเก้าพุ่นละ
แมน
หวังหาผู้สืบสั่งแล้วเนื้อต่อสกุลปู่ฤาษีบอกผุดไปเก็บเอาเด้อหินแห่แซ่อยู่ในบ่อน้ำสองเท่าใดไปงม
โอ้
ไป
สมประสมใจแล้ว12ลูกสมเข้า ทา
บาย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 
แล้วกราบลากล่าวว่าวางไว้อธิษฐานซะแล้ว
เป็นถ้าเจอซึกหนักนะมะเร็งนะพี่สี
เมียนแก้วก่อน
จากนามา3-4 ปีเฮ็ดงานมองหันมองนี่ก็ยังเป็นหนี้คือเก่าได้กินใส่ท้องชีวิตยังนอนห้องเศร้าเป็นสาวโรงงานเสิร์ฟอาหารร้านเราเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปีเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปี
เงินเดือนก็ยังละคำยังนอนกอดฝันทุกวันอยู่อย่างนี้ อยากจะมีธุรกิจดีๆก็ ฝันได้4 ปี จึงย้ายมาอยู่อนุสาวรีย์เลยตัดสินใจมาขายวีดิฉันมาขายวินขายวีเด้อค่ะ
วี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 น้องมาขายวีวีหน่อยวีใหญ่อายจ้ามาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า อายอายจ้ามีห่อสีชมพู
จากนามาตั้งแต่ดน มาลีมนซอกหรือเมืองฟ้า แต่ก่อนเห็นงานอยู่แถวรัชดายับย้ายมาอยู่โรงงานบางพลี
เป็นสาวโรงงานสู้ทนมาหลายปีเงินบ่พอใส่นี่ให้ทอกส ขายเขาใส่นี่กะบ่พอ ขายเขาใส่นี่กะบ่พอทั้งลดทนแม่พอเลยตัดสินใจมาขายวี
วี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 น้องมาขายวีขายวีเด้อค่ะ
วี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 น้องมาขายวีวีหน่อยวีใหญ่อายจ้า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มาจับมาบายอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า มีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า อายอายจ้ามีห่อสีชมพู
จากนามาตั้งแต่ดน มาลีมนซอกหรือเมืองฟ้า แต่ก่อนเห็นงานอยู่แถวรัชดายับย้ายมาอยู่โรงงานบางพลีเป็นสาวโรงงานสู้ทนมาหลายปีเงินมาพ่อใส่นี่ให้ทอกส ขายเขาใส่
นี่กะบ่พอ ขายเขาใส่นี่กะบ่พอทั้งลดทนแม่พอเลยตัดสินใจมาขายวี
วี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 น้องมาขาย
วีอะขายหวีเด้อค่ะ วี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 น้องมาขายวีอะขายหวีเด้อค่ะ
ลืมจังเลยที่เรานั้นเอ่ยไม่ค่อยสนใจ แต่ไม่ไหวก็วงกังวลหมดใจจริงเนาะถ้าเราเป็นแม่ห่างน้อยบ่ปล่อยอ้อยซอยกอยกลางก็เลยอกหักที่เนาะบอกกล่าวเอ่ยใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเอง
ที่มาจะแต่จอแจย่านแต่บ่จริงบ่เจ๋งย่านแต่บ่น้องบ่เฮงย่านเที่ยวความเฮงเพราะเป็นแม่ห้างย่านพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่บังคือคำรำพันแม่ห้างสั่งฮอดจึงได้แต่งอยรายวัน
โอ้นาที่ไอมาจะตานแม่น้ำคำใดที่เคยเป็นน้อคำแพงหันบ่ได้เป็นเพราะเกี่ยวแม่นอายบ่เลี้ยวกันตาน้อยที่ไอมาจ้าจอยใจทำไอ้กินตายันไอต้มแม่ห้างให้ตกทางว่างามความละคำเพิ่นประวัตินางเคยพอเคยผ่าน
ตั้งใจต้องการเพียงใดอีหลีอีหลอบอกสิหนออย่าอ้อมพนังอย่าทำสงานเปิดเผยมาเลยนะเนื้อฉันวิทย์แก่เสือเว้ากันอันข้าประสบการณ์น้องข้าที่สอนทุกตอนตำราสิบอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกว่า
อยากลองอยากลุ้นอยากลองมาขอมาเป็นคู่
ชิ
มาขอกับน้องที่เราเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียววันนี้มาห้างมาเที่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันตากะมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักกูนทิ้งนะ
เอวมา เอานะอันแม่ห้างว่านั่นละพังโลกมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวดีกี่ยังมีบ้านนั้นเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้ลูบหล่อกันได้ออได้ออได้อออออกันได้ออได้ออได้อออออออจะตั้งเป็นซุปเปอร์ฮางกับบ่แค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา
อยากลองอยากลุ้นอยากลองมาขอมาเป็นคู่ซะมาขอกับน้องที่เราเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียววันนี้มาห้างมาเที่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันตากะมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักกูนทิ้งนะ
โอ้นาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาโดนเนื้อคนที่เป็นโซนาหลายปีความเปรี้ยวดีกี่ยังมีบ้านนะเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้รูปหล่อคันได้ออได้ออได้ออออคันได้ออได้ออได้ออออออจะตั้งเป็นซุปเปอร์ฮางกับบ่แค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา